หนึ่ง สอง
เอารถ
สาม
เอารถ อ้าวห้านาทีแล้วบัดนี้ นี่เพิ่นว่าชีว่าเพิ่นว่าเป็นซั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นนั่นน่ะ น่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ ช่องใบฟ้า Family ของพวกเรานะครับ ก็คือคลิปนี้ผมได้รับภารกิจ จะไปทำงานที่ เมืองโพนไชนะครับ แขวงหลวงพระบาง ก็เลย ว่าจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ว่าการเดินทางของพวกเรานั้นเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับ แล้วไปติดตามไปด้วยกันนะครับ ที่เราได้เห็นอยู่ขณะนี้ก็คือโรงงานปูนนะครับ ที่เป็นของของคนลาวนะครับ ที่ตั้งอยู่ในแขวงหลวงพระบางนี่ครับ เป็นอีกแหล่งหนึ่งนะครับ ถือว่า โรงงานปูนเนี่ยก็มีประมาณ สามสี่ แหล่งนะครับ อยู่ในหลวงพระบาง ตอนนี้เราเดินทาง ใกล้เข้ามาถึงตัวเมืองโพนไซแล้วนะครับ ถือว่าเมืองนี้เป็นอีกเมืองหนึ่งนะครับ ภายใน สิบสอง เมืองของแขวงหลวงพระบางนะครับ
ลุ่ม ลุ่มทางนอก
ตอนนี้เราเริ่มเข้า สู่ในตัวเมืองกันแล้วนะครับ คือเมืองดังกล่าวก็เป็นเมืองเล็กๆนะครับ ที่ อยู่ทางภาคเหนือของแขวงหลวงพระบางนะครับ ตัวนี้ ก็มีประชากรไม่เยอะมากเท่าไหร่
ตัวบอกตัดไม้แค่ล้นล้อมมือโลกมีหัวซา
ก็คือผมถ่ายจากภาพด้านหลังนะครับ
นั่นแหละตัวนี้
ที่ อยู่ด้านหลังก็ไม่ค่อยจะเห็นทิวทัศน์กว้างเท่าไหร่นะครับ
นี่เขาสุด
นี่ครับบ้านเรือนของประชาชนก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้เราเริ่มเข้า
หน้าไต่ลงมา โอ้
สู่ในตัวเมืองกันแล้วนะครับ คือเมืองดังกล่าวก็เป็นเมืองเล็กๆนะครับ ที่ อยู่ทางภาคเหนือของแขวงหลวงพระบางนะครับ ตัวนี้ ก็มีประชากรไม่เยอะมากเท่าไหร่
ตัวบอกตัดไม้แค่ล้นล้อมมือโลกมีหัวซา
ก็คือผมถ่ายจากภาพด้านหลังนะครับ
นั่นแหละตัวนี้
ที่ อยู่ด้านหลังก็ไม่ค่อยจะเห็นทิวทัศน์กว้างเท่าไหร่นะครับ
นี่เขาสุด
นี่ครับบ้านเรือนของประชาชนก็จะประมาณนี้นะครับ
หน้าไต่ลงมา โอ้ บ่บ่ได้ บ่ติบ่บ่ น้องเรา บ่แล้วมื้อนี้วันศุกร์เขารู้ว่ามื้ออื่นเขาอยู่บ่อยู่บ่อยู่ ศุกร์มันวันศุกร์รู้ ศุกร์ซ้ำกับวันเสาร์เขานะ
แล้วตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงที่ที่เราจะทำงานกันแล้วนะครับ ก็คือสำนักเมือง เมืองโพนชัยนะครับ ภารกิจของพวกเราในวันนี้ก็นี่ครับ พี่พรนะครับ พี่ใหญ่ของพวกเรา นำนำหน้าเลยนะครับ วันนี้ จะถ่ายบรรยากาศคร่าวๆให้ดูนะ ว่าบรรยากาศภายในเมืองเป็นแบบไหนนะครับ เป็น อ่า เป็นเมืองหนึ่งที่ ยังไม่พัฒนาเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในสถานที่ เพราะว่าต้องเตรียมสถานที่ก่อน ก่อนจะ ทำงานในครั้งนี้นะครับ หลังจากที่เราไปเตรียมสถานที่แล้วเราก็จะมาอ่า ลองท้องนะครับ ก่อนจะทำงานเราก็ต้อง อ่า กินข้าวก่อนนะครับ นี่เป็นร้านอาหารนะครับ ประจำเมืองโพนไชนะครับ ที่ มีแหล่งเดียวนะครับ ที่ ที่ว่าแบบว่าใหญ่ที่สุดก็ว่าได้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ แต่ว่าบรรยากาศภายในร้านนี่ไม่ ไม่ธรรมดานะ เย็นสบายนะครับ นี่ครับ ติดกับ แม่น้ำนะครับ แม่น้ำไหล เย็นสบายเลยนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนอาหารก็เป็นอาหารพื้นบ้านแหละครับนะครับ นี่ครับเป็น สลัดหลวงพระบาง แล้วก็แกงผักกาด ต้มไก่นะครับ เพราะอาหารใน ภาคบ่ายในตอนนี้ พอผมได้ทานอาหารแล้วผมก็นี่ครับจะมาถ่าย บรรยากาศคร่าวๆให้ดูนะครับ คือบรรยากาศ ภายในบ้านแห่งนี้นะ นี่ก็คือสะพานที่เราข้ามมาตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือนี่ก็เป็นแม่น้ำสายหลักที่ ผู้คนในแถวนี้นะไว้ใช้กันนะครับตัวนี้ ตัดเข้ามาอีกทีก็เป็นการทำงานของผมเองนะครับ ก็คือว่าเป็น นักวิทยากรนะครับ ให้กับบรรดา พนักงานแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ให้เข้าใจ เกี่ยวกับภารกิจของพวกเรานะครับ ที่จะทำในปัจจุบันนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ถือว่ามี ผู้คนมากมายนะครับ ที่เข้ามา รับฟังการบรรยายของพวกเราในครั้งนี้นะครับ นี่ก็ เวียกงานนี้ก็เป็นเวียกงานหลักนะครับ ของผมที่ได้ทำในทุกๆวัน ส่วนมากก็ไม่ได้อัพลง โซเชียลต่างๆหรอกนะครับ แต่ก็พยายามจะทำคลิปอยู่เรื่อยๆนะ หลังจากที่เสร็จภารกิจนะครับ ก็คือ อาจะมีทีมงานนะครับที่ห้างหา
นายพร กินนี่ให้เบิ่งได้เด้อ
พาข้าวเรียกว่าพาข้าวสามัคคีนะครับ ทำกินกันนะครับ นี่ครับเมนูเด็ดในวันนี้ เลือดแปลงเป็ดนะครับ หรือว่าเป็นอีกอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่ว่าเด็ดนะ ใครที่ไม่กินก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับมาแล้วก็ลองเลย อือหือ สุดยอดนะครับ เมนูนี้ บรรยากาศ ของการร่วมวง นะครับ กินข้าวสามัคคีในครั้งนี้นะครับ เมนูนี้เป็นเมนูอบนะครับเรียกว่าอบเป็ดนะ
บ่ใช่เลือดนี่ควรแล้วนี่กินแต่ชิ้นนี่
อบเป็ด มันคล้ายๆแบบว่าเป็น้
โอ ตักมึงดูกินมึงดูจ้ะ
ไก่ใต้น้ำอ่ะ แต่ว่า
กินมึงดู
เราจะใส่เป็นหม้ออย่างนี้นะแต่ไม่มีอะไร
เออ ขึ้นมา
ฝาหม้อไว้ปกนะ
โอ้
นี่ครับ อันนี้พี่จ่อยนะครับ โชเฟอร์รถของเรานะครับ เป็นมือครัวด้วยวันนี้
โอ้ยยาวโพดเลย
ส่วนเมนูนี้ก็คือเมนู ปิ้งนะครับ ปิ้งย่างที่ว่าเอาปีกแล้วก็ ตูดนะครับ ตูดเป็ด มาปิ้งแล้วก็ทา
ไม่หมดเลยนี่
ดีนะครับ ทาดี ดีเป็ดนั่นแหละครับ นี่ครับขาดไม่ได้นะครับ สถานการณ์อย่างนี้ต้องเบียร์ลาวเท่านั้นนะครับ <laughs> อยู่เมืองลาวต้องกินเบียร์ลาวนะครับ คนลาวบอกว่าต้องเป็นอย่างนั้นนะ นี่ครับสุกแล้วนะครับ
หมดแล้ว
มันระเบียง
ยังไงจ้อย
ปิ้งย่างนะครับปิ้งย่างปีกเป็ดคาบีนะ
ไอ้จ้อยไม้ก็เจ้ากันเนี่ย ไปพุ่นแล้วไปเอา
คาบีเป็ด นี่ครับหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ
โอ้ โอ้ลอยไล่เห็นเรือนเนี่ย
ใส่สิบหรือสิบมาก่อน
รีวิวกันนะ
เอาอันนี้เลย
โอ้ พุ่นน่ะ ขัดต้นเลยเนี่ย เนี่ย มา
อืม
โอ้
น่ะ ส่งให้เด้อส่งให้เด้อ
อืม เนาะนี่เจ้าพ่อติ๊กต็อก
ไปกินย้อนแล้วเนาะ
กวงอยู่ในเสือ
หนึ่ง สอง
เอารถ
สาม
เอารถ
ห้า หก เจ็ด
มาไปนะ
อ่าเอา
น้ำดิ
เบิ่งน้ำดื่มนะน้ำดื่มนะ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ดเฮ็ดหนึ่งหนึ่งเบิ่งเนาะ
หนึ่งหนึ่งว่ะ
เออเฮ็ดหนึ่งหนึ่งลองเบิ่ง
นะเพิ่นว่าหนึ่งหนึ่งสุดนี่ มันบ่เป็นละอายสุดเด้
บ่เป็นกันเรื่องขั้ว
เฮ็ดเป็นว่าแล้วเป็ดอ่ะ
เป็นไปเลยเนาะ
นะเบิ่ง หนึ่งหนึ่งสุดนี่
อืม
โอเคปาไว้บัดนี้ จักนาที
อ่าก็ประมาณ ห้านาที
อ๋อห้านาทีแล้วบัดนี้ นี่เพิ่นว่าสิเพิ่นว่าเป็นซั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าเห็นบ่ น่ะ
โอ้แน่นอนหลายแน่นอนหลาย
กินไปนำเป็นไปนำได้เนี่ยน่ะ
แน่นอนหลาย
นั่น กินไปนำเป็นไปนำได้เนี่ย
เจ้าพ่อติ๊กต็อก อืม โอ้ได้เรื่องได้เรื่อง น้ำถ้าตื้มเป็นตื้มเลยล่ะ
อืม
กาแฟนี่นี่ แดนเซอร์มื้อนี้แดนเซอร์อีกละ